สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องโคเชียงตุงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องโคจะพา พี เอฟ ซี มาทำมาดูวิธีการทำของกินแบบเชียงตุงนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็คือจะทำ <coughs> ข้าวแคบนั่นเองนะคะ ข้าวแคบทางเชียงตุงจะเรียกว่าข้าวเคียบนะคะ ตอนนี้คือกำลังนึ่งอยู่เลยค่ะ เอ่อ ต้องนึ่งสองรอบนะคะ แล้วก็ไข่ข้าวมันเล็กนะคะ คือนึ่งรอบหนึ่งคือนึ่งข้าวกินนะคะ แล้วก็อันนี้คือนึ่งโดยเฉพาะที่จะทำข้าวเคียบนะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็คือหนาวมากค่ะ ก็วันนี้แดดออกเช้ามากเลยนะคะ ทุกคน เจ็ดโมงกว่าก็ออกแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีหมอกค่ะ แต่ว่ายังหนาวสุดๆอยู่เลยนะคะ หนาวมากๆอยู่เลยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ จิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกนะคะ ว่าเอ่อบรรยากาศที่เชียงตุงคืออากาศดีมากอยู่นะคะ ช่วงนี้ยังไม่เข้าสู่หน้าร้อนนะคะ ยังหนาวอยู่เลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้คือนึ่งข้าวรอก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมาเตรียมเครื่อง แล้วก็ จะตำ ตำ ตำเอานะคะ ไม่บดนะคะ ตำด้วยมือเลยนะคะ ด้วยครกอันใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่โคจะมาทำนะคะ แล้วก็ น้องโคก็จะเป็นลูกมือช่วยแม่นั่นเองนะคะ ไม่ได้ทำเองค่ะ แม่จะทำจะเป็น คนช่วยค่ะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ พ่อหิงไฟค่ะ เพราะอากาศหนาวอะค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็ยังหนาวมากๆอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าแดดออกจะแดดจะออกเช้านะคะ ทุ่งนาก็เต็มไปด้วยสวนชาวบ้านที่ทำกัน ปลูกต้นกระเทียมต้นถั่วเน่านะคะ กันเต็มเลยทุกๆแบบเกือบเกือบทุกๆเจ้าเลยนะคะ อันนี้กำลังจะทำข้าว ข้าวตัดเมืองนะคะ ภาษาเขิน อันนี้คือเป็นปลาที่หมักลองแล้วก็มา สับๆให้ละเอียดนะคะ ข้าวจี่นะเหมือนข้าวจี่หม้อค้างค่ะ อันนี้คือแบบผัดเรียบร้อยแล้ว เป็นปลาเหมือนกันนะคะ ผัดใส่ไข่ค่ะ ข้าวก็ยัง นึ่งอยู่เลยนะคะ ทำแบบนี้จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโทนเน่าลองก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ อันนี้เป็นปลานะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ยังไม่ได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ข้าวข้าวจี่นะคะ อืม อร่อย น้องครูใส่ขี้ปลา มันน้อยไปนิดนึงนะคะ ซึ่ง ทางเชียงตุงจะเรียกว่าขี้ปลานะคะ ถ้า เป็นภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ก็เป็นปลาที่ เอามา ตำๆแล้วก็รองไว้ แล้วก็เอามาสับ แล้วก็ทำของกินแบบนี้เลยค่ะ อร่อย อาหารมื้อเช้าวันนี้นะคะ แบบเรียบง่ายค่ะ มาค่ะพี่ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันนะคะ ตอนนี้แม่ก็เตรียมเครื่องที่จะตำข้าวเกรียบแล้วนะคะ จะเป็น ตำกระเทียม แล้วก็ขิงตำผสมกันให้ละเอียดนะคะ คือต้องตำแบบร้อนๆเลยนะคะ ต้องตักเอาที่ไหไปตำเลยนะคะ ตำสองคอกอะ ฮะ
สองผักกาไม่มาโอน
แล้วเขากลับมาเนี่ย เจน เขากลับให้เขาเขียวใจหวานเนอะเนาะแม่เนาะ <laughs>
นี่ก็จะเป็นน้ำมันที่จะเอาทามือที่จะทำข้าวเกรียบค่ะ ก็เป็นไข่และผสมน้ำมันนะคะ แล้วก็ตำเสร็จแล้วก็ใส่กระติกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเย็นค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการทำข้าวเกรียบนะคะ ก็เอาน้ำมันที่เตรียมไว้มาทามือทาที่กิ้งข้าวเกรียบนะคะ ก็กิ้งไปกิ้งมาแล้วก็เอาไปตากที่คานะคะ ตากแดดนะคะ แล้วก็ไปตากแดดค่ะ แล้วก็แห้งแล้วก็สามารถมาปิ้งกินได้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ฝีมือแม่ล้วนๆนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ รอชิมค่ะ วันนี้ไม่ได้ช่วยแม่เลยนะคะ ก็เป็นข้าวเกรียบอาหารพื้นบ้านทางเชียงตุงเราทำกินช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะคะ
แทนวันนี้มีพี่พี่คำอีมาบ้านแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ มาแอวบ้านน้องคำภูค่ะ
ซึ่งวันนี้ ปีแรกปีใหม่ปีนี้คือมีคนไทยมาเที่ยวบ้านน้องคำภูซึ่งเป็นใครไปไม่ได้นะคะ พี่อันเน่นั่นเองมาเซอร์ไพรส์เลยนะคะวันนี้
สวัสดีครับ ครับ
มาไวมากๆเลยนะคะ
พี่แอบมาครับ
<laughs> แอบมาเหรอคะแอบใครมาคะ
หืม
แอบใครมาคะ
แอบคนแถวๆนี้มาครับ
อ๋อ
ครับมาเพื่อเจอน้องคำภูครับ
ค่ะ
น้อง <laughs> คำภูแซวพี่พูดไม่ถูกเลย
ยินดีมากค่ะ
ครับ กินข้าวด้วยกันอยู่เมื่อกี้มาถ่ายคอนเทนต์กับน้องคำภูแล้วก็
ก็ ใช่ค่ะ
เขาจ้องกัน
ให้คำภูทำกับข้าวให้กินก็ มีหลากหลายเมนูโดยเฉพาะเมนูที่ไม่เคยได้กินก็คือ
อาหารถูกใจไหมคะ
อาหารถูกใจรสชาติถูกปาก บรรยากาศดีเลิศประเสริฐศรี
ค่ะ ไม่ได้เจอนานเลยนะคะ
ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะช่วยหน่อย มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละครับจะหมดขวดแล้วครับ
หมดคนนี้ค่อยกลับก็ได้นะคะ
ไม่ถ้าหมดขวดนี้จะไม่กลับครับเพราะว่ากลับไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมึนแล้วครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืมมันจีหวานนะอ่ะ ให้เกียรติก่อน
สักแก้วไหมพี่
ถ้าคำอีกวันแก้วเดี๋ยวคำอีกก็ไปแล้ว คำภูก็ไม่กินเป็นเพื่อนแล้วครับเดี๋ยวนี้
ได้กินก็เมาแล้ว
อืม
ไม่กินก็เมาแล้ว
อืม
มันแรงมากเลยเหล้าเกือบเหล้าร้อยอ่ะพี่กินไป
อ๋อ
สองแก้วเอากี้อ่ะ
ถ้าเหล้าขาวนี่จะแรงจะ
มึน
แอลกอฮอล์จะแรงหน่อย
ครับ ก็เนี่ย
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามดีกรีเหรอพี่กินหนึ่งที่ก็สามสิบห้า
ดีกรี เขาบอกว่าต้มมาสดๆเนี่ยเขาบอกว่านี่ห้าสิบกว่า
อ๋อ
เหรอ
ดีกรี
แต่คำภูเทให้พี่ก็จะยอมกินนะ ยอมเมาเพราะเขา
กี่จอกแล้ว
เมาเหล้า ดีกว่า
เมาเมาเหล้าดีกว่าเมาอะไรนะ
เมาหัก
อ๋อเมาฮัก
เมากัญชาครับ <laughs> เมาฮัก
อ๋อ
แซวพี่นะเนี่ยรู้สึกแซวพี่บ่อยจังพักนี้เป็นอะไรเนี่ย
ก็เพลงมันมีแบบนั้นจริง
เพลงเพลงไทยใหญ่มีแบบนี้จริงๆค่ะ
เอาเหรอ ถ้าเมากัญชาผิดกฎหมายไหมครับที่ที่นี่เมากัญชาผิดกฎหมายไหมครับ
นะ เออเขาไม่เล่นกันนะคะ
ไม่เล่นกันอุ้ยพี่ไม่รู้จัก
กัญชา
กัญชาประเทศไทยพี่ต้มน้ำกินทุกวันเลยแต่ก่อน
ร้านกัญชา
<laughs> ช่วงที่เคย
นี่
อ๋อ
เสรี
ร้านกระท่อม
ค่ะ
มันมันเป็นสุขภาพ อันนี้ก็สุขภาพนะกินแก้กระใสแต่ว่าจะหมดขวดแล้วครับ
กินเพื่อสุขภาพ
เป็นไงรสชาติ
ใกล้จะลืมแล้วครับ
อ่า
ใกล้จะลืมคำพูแล้ว
กินนี่ค่ะ
ครับ
กับแก้มถั่วเน่าก็ได้อยู่นะ
มันจะลืมอยู่แล้วนะคำพู <laughs> คำพูเอาทุนหน้ามาเลี้ยงครับ
อันนี้ถั่วถั่วเน่าว่านชมพู
อันนี้ถั่วเน่าปิ้ง
ครับ
อร่อย
อืม
คุณแม่เป็นคนทำ
ใช่ครับอร่อย
ใช่ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยคำพูทำหมดเลยนะครับทุกคน แล้วที่ขี้ปลาเมื่อกี้ให้คำพูใช้มือขยำให้ครับ อร่อยมากไม่ไม่เคยได้กินนะครับอันนี้กินครั้งแรกที่เชียงตุงเลย
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
หนูก็ยังไม่กล้ากินไม่กล้ากินค่ะ
อืมเหรอ
เพราะขี้ปลาดิบหนูไม่เคยกิน
อืม อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
จะหมดละ
ติดใจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปซื้อใหม่อย่างนี้ที่เชียงตุงมีขายไหมป้าอี
อืมซื้อขี้ปลากับไทยแล้วก็
เอาไปใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือน
ไปใส่ตู้เย็นไว้ เก็บได้ถ้าอยากกินก็ซื้อขนมจีนมายำกินแบบนี้ได้ตลอดค่ะ
อ๋อ เขาจะใส่แค่ไอ้กระเทียมเจียวใส่เกลือใส่ชูรสเนาะ
ค่ะเกลือใส่
ๆใช่ค่ะ
อืม
นิดเดียวก็พอค่ะเออ
อืม
เพราะว่าในนั้นมันมีเค็มเกลืออยู่แล้ว
ในนี้เขาเขาหมักเกลือมาอยู่แล้วเขาเขาไม่ใส่ชูรสเอง
อื มครับ อืมครับ ที่เชียงตุงมีขายที่ไหนพี่ไม่เคยเห็นนะ
ในตลาดมีเยอะค่ะ
เมื่อกี้มีหลายเจ้าเลยค่ะกระเต่า
อ๋อ อืม
วันขี้ป่าวันหนองขอน
ถ้าทำเองก็ง่ายอยู่นะคะ ก็เอาปลามาล้างล้างเอาเกล็ดมันออก
ครับ
แล้วก็เอาก้างมันออก แล้วก็โหแล้วก็ไส้มันออก
อืม
แล้วก็ตากแดดไว้หนึ่งวัน แล้วก็เอามาตำ
อ๋อ
ให้น้ำมันเฮอยัดๆเนาะ
อ๋อ
เออ
เฮอน้ำมันยัดๆแล้วก็เอาตำ
คำคำพูทำเป็นด้วย
เคยช่วยแม่ทำค่ะ
เคยช่วยหรือว่าไปแอบถามแม่เมื่อกี้นี้
เคยช่วยค่ะ
<laughs> เคยช่วยนะอ๋อก็คือทำเป็นนะเออ
เป็นผู้ช่วยค่ะ <laughs> ยังทำไม่เป็น
เครื่องปรุงนี้ใส่เกลือ ใส่เกลืออย่างเดียวหรือว่ายังไง
ใส่เกลือพริก
ช่างทำค่ะ แต่ว่าช่างเอาปริมาณปลาเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่พริกเท่าไหร่แบบนี้
อ๋อมีพริกด้วยนะอ๋อต้องมีปริมาณด้วยน่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ
ปลาจ้อยนึงใส่เกลือไรคันนั่นนะนะ
ค่ะ เอ่อ
ใส่เกลือไรคันไอ้เราถามไอ้เมย์กันนะ
โอ้ก็ลืมมาปีนี้มันเลย
อืม ทำอีกเลยทำไหม
เคยทำค่ะทำอีกก็ทำ
เหรอ
ว่าเออ ปลา ปลาหนึ่งจ้อยนี่ใส่ใส่เกลือ
อืม
เกลือสองคันเนี่ยแม่
อืม
แม่ให้กี่ปลานี่เย็นปลาจ้อยใส่เกลือกี่คั้นนี่วะ
คันหนึ่งอ่าคัน
คั้นหนึ่ง
อืม
หนึ่งแล้วก็มาพริกก็คันหนึ่งเนาะ
อร่อย หมดแล้วเนี่ย อันนี้คำพูใช้มือขยำให้นะครับ
หนึ่งจ้อย
ขี้มือจะติดตรงนั้นหรือเปล่าวะ
เนี่ยอยากกินมากินขี้มือน้องคำพูครับ
หยอกหยอก ค่ะแวะมาบ่อยๆได้นะคะ
ถ้าคำพูไม่ยำให้จะไม่กิน อืมอย่าพูดอย่างนี้นะพี่มาจริงนะทำไงอ่ะ
มาจริงก็ต้อนรับจริงค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยค่ะ
อืมอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มน้องคำผูก็อร่อย
ค่ะ
ครับ น้องคำพูรู้ว่าพี่อันแน่จะมาทำน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมกลัวพี่จะแก่ใช่ไหม เอาน้ำพริกหนุ่มมาเลี้ยงเลย
เอ่อแก่หรือหนุ่มไม่เกี่ยวค่ะ อายุแค่อายุค่ะ
เหรออายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ใช่ค่ะ
ครับ ดีนะน้องคำพูพูดทำให้พี่มีกำลังใจที่จะ
อ่ะใส่ถั่วเน่านิดนึง น้องคำอี
มันจะดีมันจะดีอยู่แล้วนะเนี่ยเอากระทุนน้ำมาใส่นะเนี่ยพี่กำลังจะ
ไม่ใช่น้องคำอีกินแบบนี้อร่อยจริงๆอ๋อท่านไม่ใส่ถั่วเน่าก็ใส่เนื้อไก่
มันจะขึ้นสมองเอาสิ
เนื้อไก่
เนาะ
ไม่เป็นไรครับเอาเอาคำอิวอุตส่าห์ให้แล้วก็จะไม่มีการเสียมารยาทนะครับ
ก็ได้
นะเอ้า หัวหน้าบ้านปก อืม
ถั่วเน่ากินแทนเนื้อได้ถ้ากินเจก็กินถั่วเน่า
อืม อืมอร่อยมากน้ำพริกหนุ่มกับถั่วเน่า มีไหม
ค่ะ
มีอีกไหม
มี
มีอีกครับเอาไปกินที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ได้
จะได้ไม่ลืมน้องคำภูสักทีหนึ่ง
ตอนนี้พี่เน่เขาก็จะกลับแล้วนะคะ
ครับ เนี่ยดูดิทางก็คำภูลำบากมากเลยเนี่ย ไม่ครับไม่เป็นไรดูดิเวลาจะมาต้องเปิดข้างหน้าขับรถมาเนี่ย
อ๋อ เท่มากเลยค่ะ
ดูกุญแจก็หล่นลงไปข้างล่างเนี่ย
<laughs>
ความลำบากอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้ะ
ค่ะ สู้ๆเข้าไว้นะคะ
โอเคไว้เจอกันนะครับภูขอบคุณมากเลย
น็อตแล้วน็อตอันนี้ไม่ตกเหรอ
เออ มันไม่คงไม่หล่นแล้วครับ
ไม่ใช่ตรงนี้
มันหลุดมาตั้งแต่มาแล้วครับ
อ๋อ
ไปนะอย่าเพิ่งรีบแต่งงานนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่มาไม่ไหวก่อนค่อยแต่งนะ
<laughs> ค่ะ กลับดีๆนะคะ
ค่ะพี่แน่ มางานแต่งหนูด้วยนะ
<laughs>
ไม่อยากได้ยินคำนี้นะ เออพูดเล่นพูดเล่นนะ ไงทักมาเนอะ ดูดิครับภูน้ำมันเปื้อนเต็มเลยฝากดูแลด้วย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
จะกลับถึงบ้านผมไม่รู้เนี่ย ไปนะครับ
บ๊ายบาย กลับดีๆนะคะ
ไป คุณรอแป๊บนึงนะ
อ๋อก่อนไปลอยๆเด้อ
ของฝากของอะไรอ่ะคุณ
อ๋อ
อ๋ออะไรเนอะ
เออก่อนไปลอยๆพี่เน่เขากลับไปแล้วนะคะว่าน้องโคก็ทำข้าวเคียบนะคะข้าวเคียบไม่แห้งทีนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้เอาไปปิ้งให้พี่เขาชิมดูนะคะ ตอนนี้คือรอให้ข้าวเคียบแห้งแล้วน้องโคจะมา ปิ้งให้ชมนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ฮะ ตั้งใจคอยปอก ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่พี่เขามาเชียงตุงก็มา เที่ยวหานะคะ ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มาแบบกระทันหันนะคะ ก็นะครูก็เลยไม่ได้ทำเขาแค่พาพี่เขาเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ ก็ไปติดตามชมในคลิปพี่เขาได้เลยนะคะ ว่าพาพี่เขาไปทำอะไรแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ข้าวเคียบข้าวเคียบนะคะ ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเอามาอบให้ พี เอฟ ซี ได้ดูนะคะว่า จะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่า เรื่องออนหางปิ้งถ่านตอนนี้คือถ่านไฟยังไม่มีนะคะ ก็เอามาอบหรือเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ ก็จะได้กินไวค่ะ อันนี้คือใส่เตาอบ <laughs> แบบนี้นะคะ ก็รอก่อนค่ะ สุกแล้วเหลืองแล้วนะคะ ปิ้งมาแล้วนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ ใส่ ขิงตำแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ พริกแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ผักนิดนึงผักชีนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้องครูชอบกินมากๆเลยค่ะ อันนี้คือ ฝีมือแม่นะคะ แม่ครูทำให้กินค่ะ แห้งเท่านี้เองนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้มันไม่แห้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ปิ้งให้ ให้พี่ เอฟ ซี ไม่ใช่พี่แอนเน่กับพี่คำอีได้ชิมดูฝีมือ แม่น้องโคโบนะคะ ตอนนี้คืออบอบเอาค่ะ นี่ค่ะเพิ่งแห้งเท่านี้นะคะ ที่จริงทำได้เยอะอยู่นะคะ
เดี๋ยวครับเขาเขียน
เมื่อเอาไปหา
สองแผ่น
แต่ว่าเอาตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดู
มีกองอยู่
ข้างล่างค่ะ พ่อจะทำปิ้งปิ้งให้ดูนะคะ ปิ้งถ่านนะคะ พ่อก่อไฟ ข้างล่างค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่พี่เอ็นได้เข้ามานะคะ ก็ พี่เขาก็ให้คำแนะนำในการถ่ายทำคลิปแล้วก็ เอ่อเยอะอยู่นะคะน้องโคมซึ่งน้องโคโบครั้งนี้คือ ไม่ได้ถ่ายพี่ พี่อันนี้เขานานนะคะ พี่คำอีมาส่งนะคะ แล้วก็ น้องโคโบพาพี่เอฟ <laughs> พูดน้องโคโบพูดผิดตลอดเลยไม่ได้ถ่ายนานนะคะน้องโคโบก็พาพี่แอนเน่เขา เอ่อ ถ่ายทำคลิป คลิปอะไรบ้างก็รอติดตาม ในช่องพี่เขาเลยนะคะ คลิปน้องโคอาจจะได้ลงเร็วกว่าคลิปพี่เขานะคะ ก็ รอรู้ลุ้นติดตามกันเลยนะคะ ว่าเราทำคอนเทนต์อะไรกันบ้างนะคะ ถ่ายทำยังไงนะคะ ก็กินข้าวเคียบ <laughs> โชว์นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะฝีมือแม่ครูนะคะ ถ้าใครมาเชียงตุงก็มาชิมได้นะคะ ถ้า พี เอฟ ซี คนไหนอยากมาเที่ยวว่าน้องครูก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องครูก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืมอร่อย อืม พี่ชาย หวาน
อ๋อ
หวาน หวานก็คืออร่อยนะคะ ปิ้งข้าวเกรียบ ถ้าอากาศยามเช้านี่คือจะเหมาะๆเลยนะคะ ช่วงเย็นจะร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าเกาะไฟนะคะ ถ้าปิ้งถ่านจะหอมกว่าอบนิดนึงค่ะ